อาถามเลยกับที่งานแต่งอุ้ม
ค่ะ
มีคนเข้าไปคอมเมนต์สงสัยว่า
ค่ะ
เอ้ยว่าทำไมจียอนแบบไม่ได้ไปเหมือนตอนแรกว่าเหมือนแบบจียอนจะไปแต่ก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เห็นเราในงานนั้นเลย
ไม่ก็พี่พี่อุ้มเชอเออพี่อุ้มส่งการ์ดมาให้เจียวแล้วค่ะก็แบบผ่านทางพี่อา
อืม อืม
ก็พี่อาก็ส่งมาให้จีอีกทีหนึ่งอะค่ะแต่ว่าพอดีจีวันนั้นอะจีติดงานด้วยแล้วก็คือว่าจะไปตอนตอน after party แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีอะค่ะเพราะว่าแบบงานเลิกดึกด้วยก็เลย
เอาละครับ
ทำให้หลายคนเขามองว่าเอ๊ะเลิกคบกันหรือเปล่า
น่าจะอิ่มอร่อยกับเมนูสุด อร่อยของหงเปากันแล้วนะครับ
มีปัญหากันจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
วันนี้ขอบคุณหงเปามากเลยนะฮะโอ้โหอร่อยมากปรบมือให้กับหงเปาหน่อย
คือ จริงๆเราไม่ได้ไม่ได้แบบเลิกคบอะค่ะก็คือแบบจียอนก็ยัง
นะฮะ
ยังคิดว่าพี่อุ้มเป็น
ใช่
พี่สาวที่ดีคนหนึ่งสำหรับจียอนนะคะแต่ว่าคืออย่างที่อย่างที่บอกอะค่ะคือแบบเรา
ครับ อ๋อ อ่ะป้าป้าเชิญป้าเชิญครับผม
ไม่ได้ไม่ได้แบบคุยกันแบบเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ก็ แต่ก็ยังรักกันอยู่อะค่ะ
อ่าดูใต้โต๊ะตัวเองนะฮะ
ส่วนหนึ่งที่คนหลายคนโฟกัสมากเพราะว่าอาเองก็ไม่ไปเหมือนกัน
ดูใต้โต๊ะเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณด้วยนะฮะใคร
เหมือนเพื่อนๆเราเป็นเพื่อนเขาจะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวกันหมดเลยแต่ไม่มีเราสอง
ใครที่ลุกออก
ไม่มีเรา
คน
เก้าอี้นะเก้าอี้เก้าอี้
เอออาอาก็ไม่ได้
อ้าว
ไม่ใช่โต๊ะนะฮะ
ไป
พี่อาไปนี่
เอ้ามีหยิบซองขึ้นมาแล้วฮะ
พี่อาไป
อาจจะไม่มีภาพนะคะเพราะว่า
ใต้เก้าอี้นะฮะใต้เก้าอี้ตัวเองนะฮะจะมีเซอร์ไพรส์อยู่นะครับเอาละล้วงแล้วแวบถึงไหมฮะถึงไหมฮะ
หลายคนไม่เห็นว่าแฟนพี่เราสองคนไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว
เสียงได้ไหมคะ
คุณกรณ์คุณ
ได้ได้ได้
อ๋อ
กรณ์ช่วยแล้วแหละ
คือ ไม่ไม่รู้ว่าแต่พี่อาบอกหนูว่าพี่อาจะแบบตามไปเพราะว่าพี่พี่อาก็บอกว่าวันนั้นพี่อาก็แบบมี
อ่ ลองเปิดขึ้นมาดูฮะได้อะไรกันครับ
เอ่อมีไทยซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแต่ในกลุ่มก็บอกว่าคือแบบกำลังไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะแล้วเขาได้ให้เราแบบเชิญเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยหรือ
แล้ว
ครับ
เปล่า
ไม่ค่ะ
อืมเรารู้สึกยังไงคะแบบเอ้ย
รับตรงจุดลงทะเบียนด้านหน้าใช่ไหมฮะ
น้อยใจหรือยังไงอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทั้งคู่สนิทกันอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวอุ้ม
แต่จริงๆเราจียอนก็แบบเข้าใจพี่อุ้มด้วยค่ะแล้วก็แบบจียอนก็แบบไม่ได้น้อยใจที่แบบไม่ได้เชิญจียอนเป็นแบบเอ่อ
ไหนไหนเราได้ไหม
เป็นเพื่อน
เพื่อนเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ไหมเนี่ย
อืม
ก็แต่แต่ก็แบบพี่พี่ชมพู่ก็แบบบอกจี
เดี๋ยว เออต้องหยิบของข้างๆไปด้วยนะฮะหยิบไปแล้
บอกจีเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จียอนเองได้มีการไปอวยพร
วดีมากดีมากดีมาก ต้องเก็บให้หมดนะฮะต้องเก็บให้ครบได้อะไรฮะ
ไหมหลังจากนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ติดงานอวยพรส่วนตัวกับ
อะไรฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะอ่าโอเค
เอ่ออันนี้อันนี้ก็จียอนก็แค่แบบฝาก
เออ
ฝาก ใช่ค่ะแล้วก็เรียกว่าอะไรนะฝากอะไรนะ เอาเอาฝากซองใช่ค่ะฝากซองให้กับ
ลอง เดี๋ยวมี
แล้ว
ทางพี่ชมพู่แล้วอะค่ะ
เซอร์ไพรส์อีกนะครับสำหรับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ
แล้วถือว่าความสัมพันธ์จียอนกับพี่อุ้มเนี่ยยังเหมือนเดิมไหม
วันนี้มาเนี่ยผมมาหาป้าอยู่ป้าอยู่ไหนเนี่ย
ณวันนี้
ณวันนี้อะคะ
อ่าโอเคป้ามาแล้ว
เหมือนเดิมไหม
เราจะเรากินเลยเหรอ
แบบเดิมไหมเอ่อถ้าเป็นความจริงก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบ
ไม่ตัดเค้กกันเลยเหรอ อ่า
ไม่ได้คุยกันกับพี่อุ้มแบบตั้งนานแล้วอะค่ะ
อ่า
คือจริงๆแล้วเราก็ยังอยู่ในกลุ่มเหมือนเดิมก็แบบมีการคุยกันแต่ก็ยังไม่เคยเอ่อคุยกับพี่อุ้มแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือไม่ได้ไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเหมือนอย่างแต่ก่อนว่างั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวขอ
ค่ะ
ขอโหลหน่อยได้ไหมฮะขอโหลก่อนได้ไหมเออ
ถือถือว่าเป็นเพื่อนสนิทได้ไหมนะตอนนี้
ณตอนนี้อะค่ะ ก็เป็นพี่สาวที่ดีของจียอนอีกคนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแบบเหมือนเดิมอะค่ะ
จียอนก็ยอมรับความสัมพันธ์ความสนิทกับพี่อุ้มก็ลดลงแล้ว
ใช่ค่ะ
แบบนี้เจอหน้ากันมันจะมองหน้ากันติดไหมครับเจอหน้ากันจะมองหน้ากันติดไหมหรือแบบเพราะว่าต่าง
เออ เวลาเจอหน้ากัน
ได้
ฝ่ายต่างไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะคือแบบเจอกันได้แต่ว่าคือแบบตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแบบตตอนนู้นนะคะยังไม่มีโอกาสที่จะแบบเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กับปัญหาที่เราเคยมีปัญหากันคือเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เออเรื่องนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันด้วยอะค่ะใช่ก็คือแบบยังยังไม่เคยแบบคุยกับพี่อุ้มแบบจริงๆจังๆกับเรื่องนี้แต่ก็แบบแค่แค่แบบอ๋อได้ยินได้ยินผ่านทางพี่ชมพู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าแบบไม่มีอะไรแล้วนะซึ่งซึ่งจียอนก็แบบก็โอเคแล้ว
อยาก
อยากอยากนัดเคลียร์ใจกับเขาไหม
อยากเคลียร์ให้มันชัดๆไหม
เอออยากเคลียร์ไหมคะ
อยากนัดเขาไปเคลียร์ใจกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
หรืออยากคุยอะไรเงี้ยหรือเพื่อนมีเพื่อนเป็นตัวคนกลาง
<laughs> จริงๆพี่พี่ชมพู่เป็นค่อยค่อยบอกตลอดเวลา
เอาไว้ได้ว่าพี่ชมพู่เป็นเหมือนประมาณสื่อกลาง
คอยบอก เป็นสื่อกลางให้เราใช่ไหมคะ
ให้เราเหมือนประสานงาน
คือพี่พี่ชมพู่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสื่อกลางอะค่ะแต่ก็แบบเออพี่พี่ชมพู่ไปแบบยังไงก็แบบเป็นเพื่อนกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบค่อยค่อยบอกค่อยบอกเรื่อยๆว่าคือแบบเฮ้ยแบบเออพี่อุ้มก็แบบไม่ได้ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจนก็อ๋อโอเคก็หนูก็ไม่มีอะไร
ด้วยความที่พี่อุ้มเป็นพี่หรือเปล่าเลยอยากให้จียอนเข้าหาก่อน
<laughs> ค่ะอยู่นี่อยู่นี่ค่ะ
ได้ voucher จากส้มตำนัว ห้าพัน บาท
เย้ได้มาเจอแล้ว
เอาให้จียอนด้วยนะ
อ่าอย่างนี้
อ่า ระวังระวังสัมภาษณ์ก็ได้บทเจอ
อ่าต่อ อ่า
ไม่จะถามว่าด้วยความที่พี่อุ้มเป็นพี่
ขอบคุณ
เลยอยากให้จียอนเข้าหาก่อนหรือเปล่า
คราวนี้ขอเชิญคุณกรณ์ครับคุณกรณ์
อ๋อ
เออ ปัญหามันจะได้
มันจะได้จบจะได้เคลียร์
ของคุณกรณ์นะครับ
ยังไงดีเรา
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะใช่
แต่จริงๆเรารู้สึกว่ามันเราอยากเคลียร์ไหมมันจะได้จุดจบมันจะได้มีแบบ
แต่จริงๆ
ระคายระเคืองใจกัน
แต่แต่จริงๆแล้วคือแบบระหว่างระหว่างหนูหนูกับพี่อุ้มเนี่ยคือแบบ
มันนานมาก
ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องอะอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ว่าด้วยด้วยแบบเหตุการณ์หรืออะไรที่แบบเอ่อ
คุณเปิ้ลจาก
สภาพสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นแบบทำทำให้ทำให้แบบหนูกับพี่อุ้มแบบห่างห่างแบบโดยแบบไม่รู้ตัวด้วยอะค่ะซึ่งจริงๆหนูก็หนูก็จริงๆแล้วงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วย <laughs> ใช่
ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่า
แสดงว่าเราแบบ
ทำไมถึงไม่หันหน้าคุยกันเนาะ
ที่ไม่คุยกัน
ใช่ค่ะก็ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาสที่จะคุยกันด้วยอะค่ะใช่แล้วก็แบบก็พี่อุ้มพี่อุ้มก็แบบอยู่ที่ส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่ที่เชียงใหม่
โอ้โห
ใช แล้วก็แบบก็ทำงาน
แต่ประเด็นดราม่าเรื่องงานแต่งงานก็อย่าไปซีเรียสมันเนาะเพราะว่าเราติดงานจริง
ใช่วันนั้นหนูติดงานจริงๆค่ะใช่
ๆโอเคครับ
ค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
โต๊ะหน้าของเราที่ได้รางวัลไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย